เอาละค่ะ ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มากับเกม Iruna online กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เขาก็จะมาสุ่มกาชาปอง แล้วก็ไปที่ร้านค้ากันเลยค่ะ เฮียก็เล็งๆไว้แล้วแหละจะเอาอะไร <laughs> คือเน็ตกากมากอะโหลดช้า เฮียก็ไปซื้อเหรียญมา ตอนนี้ ก็มีอยู่ สี่พันเจ็ดร้อย เหรียญนะคะ ก็เล็งๆก็จะปองเอาไว้แล้วแหละ มีกาชาปองสัตว์เลี้ยงมาใหม่ด้วยอ่ะ เน็ตช้า <laughs> ติดหน้าโหลดไม่หายเลย งั้น นี่คืออยากได้กาชาปองคอสเพลย์แมวอะอยากได้ชุดอะ พเนจรชุดก็สวยเนาะ พี่เคียวจะสุ่มพี่เคียวอยากได้ชุดนะเนี่ย <laughs> สุ่มกี่ทีไม่เคยจะได้ชุดเลยอะ งั้น เคียวจะลองไปสุ่มอันอื่นก่อนอันนึงนะคะ ส่วนมากเคียวจะชอบสุ่มอัน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ off ซะมากกว่า มันสุ่มได้หลายรอบดีอ่ะ นี่ ชุดนี้ก็สวยเนาะ ชุดของผู้ชายอ่ะสวย โคตรเท่อ่ะ <laughs> แต่เสียอย่างเดียวมันไม่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะสิ อ่า ลองสุ่มไปก่อนอันนึงนะคะ ดูสิจะได้อะไร หยดน้ำแน่เลย หนังสือ หยดน้ำ หรืออะไร เน็ต ได้ ได้อารมณ์ด้วยอ่ะ <laughs> อุ้ยนี่ก็ ก็ถือว่าดีนะ สำหรับ อันแรก ก็ได้สองดาวเลย นี่ก็ไปที่ ร้านค้าก่อนเลยค่ะ สี่พันเจ็ดร้อย ลบสอง ร้อยแปดสิบ อืม อยากได้คอสเพลย์แมวอ่ะ ตอนนี้เหลือกี่เหรียญแล้วเนี่ย สี่พันสี่ร้อยยี่สิบ ก็สุ่มได้สักยี่สิบรอบนะ จัดไป เน็ตอย่ากากนะ ถ้ากากเดี๋ยวมันไม่ได้ชุด เข้าใจ เฮ้ยก็น่ารักอะ สีเหลือง ฟักทอง อสูรดำ อยากได้สีฟ้า น่ารักดีอ่ะ <laughs> ว่าไปนั่น แล้วมาสุ่มกันเลย สิบครั้งนะคะ แชร์ไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สุ่ม ขอให้ได้ชุด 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 คืออยากได้อ่ะ ได้อะไร โอ้โห โคตรอยากได้เลยอ่ะ อะไรเนี่ย ทรงผมผู้ชาย สีย้อมผมตาลอ่อน ทรงผมผู้ชายสามอันแน่ ทรงผมผู้หญิงสอง พีโน่สองกูเรียน <laughs> ทุเรศอ่ะ เฮ้ย เอาจริงดิ ไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ย มันทุเรศเกินไปเปล่า เอาใหม่ เอาใหม่ อีกสิบนะ อีกสิบนะ ขอนะ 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 คนเนะเจ มีหู หู หูแมว เอามาทำอะไร โอ้ย ทรงผมผู้ชายมาอีกแล้ว กลับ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  เฮ้ย มันจะไม่ไหวแล้วนะ ตั๋วสุ่มสองใบ อ่ะ ขอเหอะ ขอเหอะ ได้น้ำตาลอ่อน เอามาทำอะไร เอามาทำอะไร ถามจริง โอ้ย เอาจริงดิ ไม่ได้จริงอ่ะ เอ้ย ไม่ได้จริงๆหรอ ไม่ได้จริงๆอ่ะ ยอมแพ้ไม่ได้หรอ ไม่ได้จริงๆอ่ะ โอ้ ตายแล้ว เจ๊ง เจ๊งค่ะ บอกเลย ตอนนี้เจ๊ง ได้แต่หูอ่ะ ได้แต่หู เอาหูมาทำไม ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ครั้งสุดท้าย อย่างน้อยก็ ขอเลื่อนลงไปดูหน่อยเถอะ ทรงผมผู้ชายเป็นยังไงอะ เรายังไม่ได้เลื่อนลงไปดูเลย เนี่ยโบก็มีอ่ะ อย่างน้อยก็หนังสือ status หน่อยเถอะ ตายแล้ว <laughs> เขียวได้อะไรมาเนี่ย อารมณ์สิบหก ทรงผมผู้ชายแบบนี้นี่เอง ทรงผมผู้หญิง โอเคพอรับได้ ทรงผมสีน้ำตาลอ่อนนี้ไม่จำเป็นไม่ต้องเอามาก็ได้นะ อย่างน้อยก็ขอหนังสือ status ก็ได้อ่ะ ไม่ให้เลยหรอ จริงดิ ขอชุดหน่อยไม่ได้หรอ ไม่ได้จริงๆอ่ะ โอ้พระเจ้า อีกครั้งละกัน ขอเถอะ พอเจ๊ง ไหนๆก็ ไปที่ร้านค้ายังไม่เอาละ ฝากไว้ก่อนเถอะ ถ้าเกิดว่า ไม่ได้จริงๆนี่ เคียวยอมแพ้ละ เอาดีเจ๊งตลอดเลยอ่ะ นายตายแล้ว เหลือสอง สองร้อยยี่สิบเองอ่ะ อย่างน้อยก็เมื่อกี้ได้เสกกาชามาบานเลย เสกกาชาทั้งนั้นอ่ะ ได้แล้วเคียว ก็ หนังสือ status แปดร้อย นี่แล้วกันนะคะ ขยะที่เก็บของเอาไว้เก็บกาชาหน่อยเสกกาชาบานเลย ตอนนี้เหลือสองร้อยยี่สิบ นั่นก็สองชิ้น เพิ่มไปสักยี่สิบช่องนะคะ เอาไว้เก็บกาชาทั้งนั้นนะ เต็มคลังเลย โอ้ย เฮ้ยทำไมถึงได้เจ๊งขนาดนี้ เจ๊งหนัก เจ๊งมากๆ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เคียวทำ อี พี ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็พอแค่นี้ก่อนค่ะ หลังจากนี้เคียวมีสองคำ ที่อยากจะให้มากๆ เจ๊งค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ